สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับแก๊งของเล่นของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาแก๊งของเล่นของเราออกมาเล่นนอกบ้านนอกสถานที่เลยนี่ตัวแรก crocodile Crocodile คือจระเข้ตัวใหญ่ของเราเอง นี่ จระเข้ฟาดหางด้วยนะนี่ Oh my god อ้าว จระเข้มาแล้วจะกลับคืนสู่น้ำแล้ว ว้าวมีจระเข้แล้วก็ต้องมี elephants อ้าวเดินไปเลย โอ้โหว้าว ไปแล้วไปแล้วไปทั้งคู่แล้ว โอ้จะตกหรือเปล่าทุกคน นี่ แล้วก็มีเจ้า elephant อีกตัวหนึ่งเดินไปเป็นเพื่อนกันไปเลย นี่ โอ้โหช้างคู่กันไปแล้ว โอ้โห นี่เจ้า crocodile วนมาหาเพื่อนแล้ว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย